สวัสดีครับ FC นตีมีดเดินป่า วันนี้ครับนตีมีมีดโบวี่เหล็ก N695 มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ชุดนี้มีอยู่ 5 เล่มครับ 1 2 3 4 5 ครับ ราคาครับ ราคา 3,000 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เพื่อนๆจะได้ซองคายเหล็กนะครับลายเคปล่านะครับ พร้อมตัวล็อกเข็มขัดตัวนี้เลยนะครับนะ มี 5 เล่มเท่านั้นเองนะครับ 3,000 บาทนี่ถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวครับสำหรับเหล็กตัวนี้ครับ เหล็กตัวนี้พอเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กของโบเลอร์ครับนำเข้ามาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดครับ ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวครับ มาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เล่มที่ 1 เดี๋ยวให้ดูสเปคตัวมีดครับ ความสวยงามครับดูครับ เก็บงานดีมากครับ นี่ขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 เป็นงานเย็นครับ เป็นงานเย็น แล้วก็ชุบแข็งเองครับ ชุบแข็งเอง ถ้าเหล็กตัวไหนเราชุบแข็งเองได้เราก็จะชุบเองนะครับ เพื่อประหยัดนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย ถ้าชุบโรงงานเนี่ยความแข็งเนี่ยมันจะแข็งทั้งใบนะ แข็งทั้งใบ มันก็จะดีกว่า ชุบเอง นิดนึงนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเต็มระบบครับ แต่ชุบเองครับทำยังไงให้คมมันแข็ง แล้วก็ แข็งแล้ว ไม่เปราะ แข็งแล้วไม่อ่อนนะครับทำยังไงนะครับ ถ้าเราทำได้เราก็ทำเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งชุบโรงงานครับ เป็นการชุบแข็งครึ่งใบครับ เพื่อนๆดูรอยชุบนะครับ รอยชุบจะมีครึ่งใบเลยทีเดียวครับ ครึ่งใบ แต่ด้านบนเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ชุบด้านบน แต่เราเอาแก๊สเผานะครับ เผาจนแข็งครับ แล้วเหล็กตัวนี้มันมีความพิเศษของเขาก็คือ มันสามารถแข็งด้วยอากาศได้นะแข็งด้วยอากาศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบนนี่ก็แข็งแต่ไม่ได้แข็ง 100% นะแต่ที่แข็ง ค่อนข้างจะเต็มระบบนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ คมครึ่งล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเฟือครับใช้งานก็ ดีเลยแหละครับ ก่อนเปิดคมนะครับนาตีได้ทดสอบนะครับนี่ครับเปิดคมก็คือจิกเกสรตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเกสรตรงนี้นิดๆนี่นะครับเกสรนิดๆก่อนที่จะเปิดเกสรคมตรงนี้นะครับ ได้ทดสอบฟันตะปูครับเหล็ก2นะครับเหล็ก2นิ้วนะครับ เพื่อทดสอบดูว่าทำไมต้องทดสอบดูว่า คมเนี่ยมันจะร้าวไหมนะถ้าแข็งเกินไปเนี่ยมันร้าวพอมันร้าวปุ๊บมันจะร้าวเป็นซี่เป็นแง่งเป็นแง่งขึ้นมานะครับ แต่คมผ่านนะอ่อนไหมไม่อ่อนนะครับผ่าน เราจะชุบแบบเดียวกันทั้งหมดทั้งชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทดสอบ การฟันตะปูแค่1เล่มเท่านั้นเองนะ พูดมากไปแล้วนะครับ ความยาวของใบมีดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 9 นิ้ว แต่ว่าพอทำออกมาเสร็จครับ อยู่ที่ 9.1 นิ้วครับ 9.1 นิ้ว ความยาว 9.1 นิ้ว ความกว้างครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2 นิ้วเต็ม 2 นิ้วเต็ม เป็นสไตล์โบวี่แคมป์เห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนมีดแคมป์แต่ว่าหลังยกขึ้นมานิดนึง เหมือนโบวี่สวยงามมากๆครับทรงนี้สไตล์นี้ครับด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นเป็นด้ามไม้บ้านเก่าครับไม้มะค่าดูครับ ลายก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสวยเนียนนะครับ ขัดกระดาษทรายเบอร์600เลยครับเนียนกิ๊กครับ นะไม้บ้านเก่านี่ประโยชน์ของเขาก็คือ ไม่ยืดไม่หดหรือจะยืดจะหดแต่มันมีน้อยมากๆครับน้อยจริงๆนะกว่าจะมาเป็นไม้บ้านเก่าอายุต้องเท่าไหร่เป็นไม้บ้านเก่าแล้วบ้านหลังนั้นต้องอายุเท่าไหร่กว่าจะรื้อถอนนะครับ นะ safeguard ทองเหลือง แล้วดูการแต่งด้ามเว้าตรงนี้นะแล้วก็มาออกล็อกท้ายมืออุ้งมือนิดนึงนะครับ เนี่ยครับดูนิ้วชี้นตินะครับ ปึ๊ก ล็อก เนี่ยแล้วก็ล็อกอุ้งมือนิดนึงเห็นไหมครับเวลามันลื่น ใส่หมุดทองเหลือง 1.9 มิล 2 ตัวเลยทีเดียวนะครับเจาะเข้าไปทะลุกันเลยนะครับ เจาะเข้าไปทะลุกันท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกให้ เป็นแบบ ด้ามกันเสียบนะครับด้ามกันเสียบของเราจะเป็นไม้ชิ้นเดียวกันไม่ได้ประกบนะครับถ้าประกบกันในระหยอดกาวนะยังไงก็แตกนะครับ ด้ามกันเสียบต้องเป็นไม้ชิ้นเดียวเท่านั้น ด้ามประกบก็ประกบไปเลยก็คือ full tang ถ้า full tang นี่ก็คือกระดูกสันหลังของมีดจะต้องยาวมันจะถึงท้ายด้ามนั่นคือ full tang นะครับแล้วเอาไม้มาประกบสองข้าง นั่นแหละครับเขาเรียกว่า full tang หรือด้ามประกบ โคตรสวยเลยครับนี่ ราคา 3,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้ซองไข่เด็กดูครับ เวลาใส่เนี่ยกาดตรงนี้มันจะมาล็อกตรงนี้พอดีมันจะดังแก๊บนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากไข่เด็กเคปล่า เวลาเปิดตัวล็อกครับกดตรงนี้ครับ ด้านล่างจะมีปุ่มกดกดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้น ถ้าจะล็อกอีกทีนึงก็เลื่อนมาด้านขวาเห็นไหมครับแล้วเวลาเรากด เราอ้าไม่ขึ้นละเปิดไม่ออกแล้วนะครับแหมเวลาปลดล็อกก็เลื่อนมาด้านซ้าย แล้วก็กดแล้วยกขึ้น ง่ายไหมครับ ถ้าเข็มขัดเพื่อนๆใหญ่ เห็นแท่งตรงนี้ไหมครับสองแท่ง เอาออกได้เลยครับ เอาออกได้เลยเห็นไหมครับ เอาออกได้เลยเวลาเอาออกครับเห็นด้านหลังไหมครับนี่จะมีตรงนี้ หาวัสดุปลายแหลมกดแท่งนี้ออกแท่งนี้ออกให้หลุด แล้ว เข็มขัดจะได้ใส่ได้แต่ถ้าเข็มขัดเล็กหรือร้อยเชือกก็ขยับเข้ามานะครับขยับแท่งเข้ามานะเห็นไหมครับสะดวกสบาย นี่คือประโยชน์ของตัวล็อกตัวหนีบใส่เข็มขัดนะครับ เนี่ยเซตนี้เลยครับเพื่อนๆในราคา 3,000 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ที่เหลือก็คือสเปคเดียวกันหมดนะครับ ต่อไปครับเล่มที่2 นี่ครับเล่มที่2ดูการเก็บงานครับ เขาเรียกว่าผิวไฟนะครับผิวไฟจะมีผิว2สี สีขาวกับสีดำตัวนี้เป็นผิวของเหล็กผิวไฟเป็นเนื้อเหล็กเดิมนะเราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย บางเหล็กบางตัวก็มีขีดขีดเส้นๆก็คือเนื้อเหล็กครับนะ แล้วก็ขัดขาวกึ่งเงาตัวนี้คือกึ่งเงานะครับเห็นเงาไหมครับวับแวบวับแวบเนี่ยครับ เงากล้องโทรศัพท์เนี่ยครับนี่เห็นเสื้อน้าตีไหมครับนี่ นะครับ ด้ามจับไม้มะค่าครับ สวยทุกเล่มครับด้ามไม้ไม้เก่าได้ดีจริงๆนะมันไม่ยืดไม่หดเลยครับ เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆครับ น้าตีใช้แล้วก็ตากฝนทิ้งไว้อะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ต่อไปครับเล่มที่3ให้ดูลายด้าม ส่วนตัวมีดมันเหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมด ตัวมีดเหมือนกันหมดเป๊ะเลยครับเดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามก็พอนะครับ สีสวยนะครับ ไม่มีตำหนิ ทุกเล่มไม่มีตำหนินะครับเนี่ยดูด้าม ไม้มะค่าไม้บ้านเก่า เล่มที่5นี่สวยนะครับ อ้าวเพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ทักมาหานาตีได้ครับ ถูกมันได้ฟรีนะ 3,000 ครับ ถ้าเป็นที่อื่นนะครับนาตีจะเปรียบเทียบให้ดูครับถ้าเป็นที่อื่นนะครับ เฉพาะตัวมีดรุ่นใบ9นิ้วและสเปคสไตล์แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นที่อื่นนะครับเฉพาะแต่ตัวมีดครับราคาประมาณ 4-5,000 บาท ทำไมว่าจะต้องมีคำว่า 4-5 ด้วยครับบางค่าย ก็คิด 4,000 บางค่ายก็ 5,000 บางค่ายก็ 7,000 เฉพาะตัวมีดนะครับ และซองไคเด็กครับ แบบนี้เลยครับ มาตรฐานนะครับใบ9นิ้วนะครับ ใบ9นิ้วคือนับจากปลายมาจนถึงตรงข้อตรงนี้นะครับ9แล้วก็บวกด้านบนมาอีกนิ้วกว่าก็พูดง่ายๆก็คือ10นิ้ว ถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับ10นิ้วเขาจะคิดอยู่ที่ 1,000 บาท 1,000 บาทนะ ถ้าเป็นลายเคปล่าเขาจะเพิ่มอีก200เป็น 1,200 บาท เฉพาะซองคายเด็กเนี่ย 1,200 บาทแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆได้มีด N695 เหล็ก N695 พร้อมซองในราคา 3,000 บาท น้าตีกล้าการันตีว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ นะการันตีว่าถูกที่สุดในประเทศไทยเลยครับ สนใจแอดไลน์ใต้คลิปทักมาหาน้าตีได้นะครับสวัสดีครับ